สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไปเที่ยวไหนกัน วันนี้เราจะพาทุกคนไปกางเต็นท์นะครับที่อ่างเก็บน้ำหุบเขาวง หรือว่าอีกชื่อหนึ่งก็คือปางอุ๋งสุพรรณบุรีนะครับ บรรยากาศจะเป็นยังไงและสถานที่จะเป็นยังไง ไปรับชมพร้อมกันเลยนะครับ ถนนที่จะขึ้นมาบนอ่างเก็บน้ำหุบเขาวงแห่งนี้นะครับ ก็จะเป็นคอนกรีตนะครับ แล้วก็สลับกับ ลาดยางมะตอยบ้าง แล้วก็จะเป็นหินคุกบ้างนะครับ สำหรับคนที่ไม่เคยมานะครับ ผมก็แนะนำให้มาช่วงกลางวันนะครับ เพราะว่าถนนที่มาที่ที่หุบเขาวงเนี่ย จะไม่มีไฟฟ้าส่องสว่างนะครับ ก็จะมืดมากนะครับ ถ้าเรา ขับมามืดๆก็อาจจะน่ากลัวนะครับ อพอเรา มาถึงแล้วนะแล้วก็ไป ลงทะเบียนนะครับที่ ร้านค้าชุมชนนะครับ ซึ่งก็จะ เป็นจุดให้ลงทะเบียนนะครับสำหรับกางเต็นท์ นะครับแล้วก็ชำระเงินนะครับ ค่ากางเต็นท์ที่นี่ก็ หนึ่งร้อยบาทต่อหลังนะครับ นี่ก็เป็นกฎระเบียบของสถานที่แห่งนี้นะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ อ้าวเราก็เรียบร้อยแล้วเราก็กางเต็นท์กันเลยครับ เพราะว่าเรามาถึง เย็นมากนะครับ ผมมาถึงที่นู่นประมาณสี่โมงเย็น ครับก็ มือใหม่หัดกางด้วยนะครับ ก็ใช้เต็นท์อัตโนมัติเลยครับ รีบกาง เพื่อจะได้ชมวิวตอนเย็นนะครับ อันนี้ก็กางเสร็จแล้วครับ ก็นั่งดูพระอาทิตย์ตกนะครับ แต่รู้สึกวันที่ผมไปท้องฟ้าจะครึมๆนะครับ มองไม่เห็นพระอาทิตย์ ก็เดี๋ยวผมกางเต็นท์เสร็จแล้วก็จะถ่าย วิวรอบๆนะครับ ตอนรอบตอนเย็นนะครับว่ามี ว่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้างนะครับ วันที่ผมไปกางเต็นท์ คนยังน้อยมากนะครับ มีมากางเต็นท์ไม่ถึงยี่สิบหลัง ก็ดีครับเงียบสงบดี ก็ดู บรรยากาศเย็นๆนะครับ หลังจากพระอาทิตย์ตกดินนะครับ ฟ้ามืดแล้ว เราก็ทำอาหารทานกันนะครับ อาหารก็ง่ายๆนะครับ สไตล์สายแคมป์นะครับ ก็จะเป็นบะหมี่นะครับ แล้วก็ปอเปี๊ยะทอดนะครับ ทานอาหารเสร็จแล้วเราก็นอนดูดาวนะครับ ช่วงหัวค่ำเนี่ย วันที่ผมไปนี่ท้องฟ้าโล่งมากนะครับ ดาวเต็มท้องฟ้าเลย อาจจะถ่ายรูปท้องฟ้าเห็นดาวบ้างไม่เห็นบ้างนะครับ ก็จะว่ากันนะครับ มือใหม่จริงๆครับ หลังจากชื่นชมท้องฟ้าได้ไม่นานนะครับ สักพักหนึ่งฝนก็ตกลงมานะครับ ก็เข้านอนเลยครับ แต่ก็ดีนะครับ อ่า พรุ่งนี้เช้าก็น่าจะมีหมอกให้เราได้เห็น ถ้าคืนนี้ฝนตก เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเป็นไงติดตามกันครับ สวัสดีตอนเช้าครับทุกคน อ่า หลังจากเมื่อคืนฝนตกนะครับ ก็ทำให้ตอนเช้านะครับ อากาศเย็น น่าจะประมาณสัก ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า องศานะครับ แต่ผมตื่นมาว่าจะมาดูหมอก แต่ก็ไม่มีนะครับ ไม่มีหมอกให้เห็น ก็ไม่เป็นไรครับ ก็มาสูดบรรยากาศยามเช้าแล้วกันนะครับพอหลังจากทานข้าวเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะพาทัวร์สถานที่นะครับว่าที่นี่มีอะไรบ้าง มีสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรบ้างนะครับ ห้องน้ำห้องท่าเป็นยังไง ก็เดี๋ยวตอนนี้ดูวิวรอบๆเต็นท์ไปก่อนนะครับหลังจากทานข้าวเช้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ไปหามุมสวยๆถ่ายรูปกันครับ ไปกันเลยที่เห็นอยู่นี่คือเป็นห้องน้ำของที่นี่นะครับ อันนี้จะเป็นเฉพาะสุขานะครับ ไม่มีตรงนี้จะไม่มีที่อาบน้ำนะครับเดินมาเรื่อยๆ เราก็จะไปเห็นป้ายกฎระเบียบของการกางเต็นท์ที่นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องสุขานะครับ แล้วก็ห้องอาบน้ำ แยกชายหญิงนะครับ ก็มี หลายห้องเลยนะครับ มาถึงแล้วจุดที่สวยงามที่สุดของที่นี่นะครับ จะเป็นวิวภูเขา ตรงกลางก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสะพานไม้นะครับ ทอดลงไปตรงกลางอ่างเก็บน้ำนะครับ สวยงามมากครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่สนใจจะมากางเต็นท์ที่ อ่างเก็บน้ำหุบเขาวง หรือว่าจะมาแวะถ่ายรูปอะไรนะครับ เดี๋ยว ผมจะทิ้งข้อมูลการติดต่อไว้ที่คอมเมนต์นะครับ เผื่อท่านใดสนใจก็ได้โทรไปสอบถามทางเจ้าหน้าที่นะครับ และสุดท้ายนี้ถ้าผมพูดอะไรผิดพลาดไปต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับ ถ้าเราจะไปเที่ยวที่ไหนมาเราจะได้มาอัพคลิปลงให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับผมแล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ